โอ้โห อี พี ที่แล้วใครจะไปยอมเล่นเอาแขกรับเชิญซุปเปอร์สตาร์เข้ามา โอ้โห แล้วฉันจะยอมได้ไง อี พี นี้ฉันก็มีนะ นี่ไม่เชื่อดูนี่ ติ๊งนอง
จ๊เอ๋
รอไว้แล้วนะรอยืนรอไว้ตั้งนานแล้วล่ะเออ วันนี้เราจะมากินอะไรกันดี
วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
เป็นก๋วยเตี๋ยว
บุบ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 บุฟเฟ่
เฟ่นี่ถ้าบุฟเฟ่นี่ต้องเอาคนนี้มาเลยไม่ยอมหรอกนี่เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นบุฟเฟ่อะไรนะเข้าไปดูดีกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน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 ซีบาร์คือเขาเป็นหมูกระทะเลยแต่กลางวันเขาเป็นบุฟเฟ่เข้าไปดูดีกว่าว่าเวลาจะกินเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนี่ก็อันดับแรกก็เดินเข้ามาเลยเราต้องจ่ายตังค์ก่อนใช่ไหมครับ
เฮ้ย ลา จ้า ใช่
ครับผม
อันนี้หัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบแปดบาทรวมน้ำนะครับ
ร้อยสี่สิบแปดบาทรวมน้ำมี
เตี๋ยวบุฟเฟ่ร้อยเก้าบาท น้ำ refill สามสิบเก้ารวมกันร้อยสี่สิบแปด
มีอะไรบ้างครับ
ไก่มีหมูมีเนื้อครับ
มีไก่มีหมูมีเนื้อครับมีหมดเลยนะฮะแล้วก็เอาจานตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อนี่แต่ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะเดี๋ยวเราสแกนจ่ายเดี๋ยวรอแป๊บนี่นะครับอันดับแรกเราก็เดินมาเลยนะฮะเอาก๋วยเตี๋ยวนะฮะพี่เอาเส้นอะไรครับ
อืมเส้นหมี่อะไรครับ
นี่จะมีคุณแม่คอยลวกนะฮะ คุณแม่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
สองปีแล้วมั้ง
เปิดมาสองปีแล้วนะคนเยอะทุกวันไหมครับแม่
ก็เดี๋ยวนี้ลดลง
อ๋อเดี๋ยวนี้ลดลง
หางแถวอยู่ถนน
โอ้โหแต่ก่อนเต็มร้านเลยฮะเดี๋ยวนี้ก็อ๋อเศรษฐกิจด้วยวันนี้วันเสาร์น่าจะเยอะนะแต่เรามาเช้านะทุกคนเรารีบมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวของหมดนี่ไหนดูของพี่ยุกยิก
อืมได้
เอามาม่านะครับอ๋อคีบได้เลยมาม่านี่คีบได้เลยนี่กินมาม่าแต่เช้าเลยเป็นไงล่ะเอาแบบเบาๆก่อนเนาะอันนี้ผักบุ้งทำไม
นี่ผักบุ้ง
ผักบ้างมันก็อยากกินผักบุ้งอ่ะ
เออกูรู้ว่าแต่กินงานคือผักบุ้ง
เออ นี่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 มาดูเลย เมนู
อันนี้อันนี้
มีให้หมดมีถั่วงอกผักบุ้งลวกหัวใจกึ่งไก่
ไปกินเนื้อ
โอ้โหเรา
ดีกว่า
นี่เราอันดับแรกเราต้องไปนี่นี่เนื้อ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 ไปเลยเพื่อนดูนี่ดูนี่
อันนี้หมู เอ็นแก้ว
ตักตักตักให้ดูตักให้ดู อื
อ๋อ
ม
เอาก่อนนะ
เอากันเลย
เอานี้ก่อนเลย
เบาไหมอันนี้เบาจริงไหม
เบาเบาใช่ใช่
อ๋อเบาเบา ทำไมเบาสองสองอันเลย
เอ้ยไม่มันดูมันน่าอร่อยมากเนี่ย
อ๋อ นี่นี่นี่ดูดูความเด้งของมันนะนี่ อีกหน่อยก็ได้อีกหน่อยก็ได้ เบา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 
นี่นี่ก็น่ากินแล้วนะเนี่ยเนี่ย
ดูดิ
เออนี่ก็น่ากินแล้วนะ
มันน่ากินมากนะ ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
ได้เวลา
เดี๋ยวชิมก่อน หูย
พอแล้วเหรอ
เปรี้ยวปี๊ดเลยว่ะใส่น้ำส้มเยอะไปหน่อยนี่นี่ นี่ดูเนื้อนี่ นี่
อืม
เห็นไหมขอชิมเลยนะ
เออ อร่อย
เหนียวไหม
เปรี้ยวเพราะว่า
น้ำส้ม
น้ำส้มกับเปรี้ยว
รอบรอบน้ำใส่น้อยๆเนาะ
อืม
เนื้อดีนะ
อื
นี่เอ็นแก้วใช่ไหม
ม เนื้อเปื่อยปลากิน
มึงว่าวันนี้มึงจะกินได้กี่ชามที่ว่ามึงมานี่คือเพื่อแบบเพื่อให้คนดูนะว่าวันนี้ให้ยุกยิกของเราอะจะกินเยอะแบบเยอะมากที่กูหวังไว้นะหวังให้มึงนะขั้นต่ำคือ สามสิบ
สามสิบชาม
ใช่ที่หวังให้ให้เขาให้เนี่ย
มึงหวังสูงกับเพื่อนคนนี้กันไปหรือเปล่าวะเอ็ม
มันเกินไปอ่ะเคยกินก๋วยเตี๋ยวสูงสุดเนี่ยมากสุดได้กี่ชาม
สิบ ชามมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรอกชามก็ประมาณยี่สิบห้าสามสิบอะตีไปเออประมาณนั้นอะ
หรอ นี่นี่
สิบชาม
พอมาม่าก็อร่อยอยู่นะแต่กินกับมาม่ากินคำโตๆเลยนะ
อืม
อื้อหือ
แต่จริงๆถ้าเราไม่ปรุงแล้วก็ล้ำเร็วๆก็อร่อยอยู่นะ
คุ้มไหมกับราคาร้อยร้อยสี่แปดบาท
กูเป็นคนกินเยอะอะว่าว่าโอเคนะ
ก็คือเนื้อนะแบบเนื้อดีนะ
ใช่แล้วแล้วมันเป็นเนื้อด้วยไง
มีเนื้อมีไก่มีหมูหมดเลยนะ
มีเนื้อมีเออ ครบ
อยู่ที่อ่ะความคุ้มค่าของคนอ่ะก็คือก็กินให้เยอะที่สุดอ่ะ
เราเนี้ย วันนี้เราจะมา
ถ้าอยากมาแบบความคุ้มนะ
เราจะมาตำเนื้อ
แต่ถ้าแบบไม่อยากคุ้มก็ไปปกติแต่ถ้าเข้าร้านปกติก็ก็แพงนะจานหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อประมาณเจ็ดสิบได้นะต่อจานอ่ะ
นะ เออ แต่ว่าแล้วปริมาณก็
ก็ได้แค่จานเดียวไง
อืม
สั่งอีกอีกจานหนึ่งก็ร้อยสี่สิบ
ใช่
ก็มากินบุฟเฟ่ดีกว่าฟรีน้ำด้วยคุ้มกว่ามันเป็นชื่อละว่าร้านซีบาร์นะอยู่ในเมืองเอกใช่ไหมในเนี้ยในแถวมอรังสิต
ใช่ ก็ตอน
ลอง search มาว่าซีบาร์
ตอนเย็นเป็นร้านหมูกระทะใช่ไหมนี่ร้านหมูกระทะ
ซีบาร์บุฟเฟ่ใช่ใช่ใช่ ลองดูลองดู หมดแล้วดิ
หมดแล้วครับ
อ้าวรออะไรอะไปสิไป
เห็นต่อ
นี่ตีนไก่ลองก่อนทีหนึ่งนี่
อืม
นี่นะตีนนี่นะ เห็นไหมเห็นไหม นี่นะนี่นะ
อืม หมูเปื่อย นี่เป็นหมูนะก็มีหมูสดด้วย
แต่เวลากินตีนไก่มันต้องเลอะเทอะเพราะมันแบบ
เลอะอยู่แล้วเฮ้ยผมมีถังขยะปะ
มันแบบมันพุนอะคุ้มนะมีหลายอย่างเลยมีไก่มีหมูมีเนื้อก็คือก็ผมว่าคุ้มอยู่ คือไอเราก็รู้แบบว่าจังหวัดนนท์เขามีดีนะว่าเขา engage เขาแบบเขาพุ่งกระฉูดเลยนี่ล่าสุดรู้ว่าชวนใครมา
ต้องใคร
ชวนพี่เอ็มมาอืมแล้วพี่เอ็มดังระดับซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยไอเรามันแค่เด็กปทุมเนาะ
ใช่อันนี้ เด็กบ้านๆนะครับ
อืมแค่เด็กเลี้ยงวัว
อืม ไอ้ยักษ์
เออเอาจริงแต่ก่อนมึงชื่ออะไรเนี่ยกูเรียกมึงมาไอยักษ์ตลอดเลยมึงไม่ได้มึงมีมึงจริงมีชื่อเล่น
จริงอะกูไม่ได้ชื่อยักษ์เว้ย
อืม
แต่ว่า มึงอะไรเรียกกูยักษ์อะ ตอนเรียนมัธยมวิทยาลัยอะ
อ้าวเหรอ
เออ
ตอนมอะไรวะ
กูเข้ามสี่อะ
อ๋อตอนนั้นนี่เนี่ย
มึงเรียกกูยักษ์ว่ากูตัวตัวตัวใหญ่ด้วยแล้วก็ตัวสูงด้วยมึงอะเป็นคนแรกที่เรียกกูยักษ์
กูบูลลี่ไปเนี่ย
ไม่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 เป็นไรก็คือทุกวันนี้พอเพื่อนไปบ้านกูยักษ์อยู่ครับเข้าบ้านกูก็งงว่ายักษ์ไหน ตอนนี้กู
แล้วจริงชื่ออะไรจริงๆชื่ออะไร
นี่กูชื่อใหม่
อ๋อชื่อไม่เอาจริงกูตั้งให้มึงหลายชื่อมากเลยนะชื่อแบบชื่อยุกยิกชื่อยักษ์มีใครเรียกเรียกแปลกๆไหม
ใช่ เออ สกปรกโสโครก
แล้วเดี๋ยวนี้ขายของดีไหม
ก็ดีบ้างมาดีบ้างว่ะ
ฝากร้านนะไปลองลองฝากเผื่อแบบได้ขายดีๆบ้างนะ
ฝากร้าน อืมร้าน
ขายอยู่ไหนอะไรอยู่ไหน
ขนมไทยครับโจ๊กซับขนมไทยอยู่ตลาดคุณลาบอยู่ที่แถวแยกปทุมวิไล search Google จี พี เอส เอามาได้เลยครับ
อร่อยแน่นอน
อร่อยทุกอย่างในตลาด
มนุษย์เรามันเก่งนะเว้ยเราสามารถเอาตีนเข้าไปเต็มน่องแล้วว่าย่อยออกมาเป็นอันนี้ได้อะ <laughs> เราเก่งนะเว้ยเราทำไม่ได้อะมันจะตีนอร่อยนะตีนจอยอยู่นะ ไปรอบสาม
ตอนแล้วก็หมดไปหนึ่งถ้วย
อันนี้แบบเอาแบบพูนๆเลยนะแบบว่าปิดจ็อบเลยนะ
ได้ครับ
เกิดเริ่มอิ่มแล้วเอาจริงมันก็อิ่มง่ายแหละแบบแต่เราตักเยอะไงมันก็เลยอิ่มเราก็อยาก
ใช่ เราพยายามจะกินให้ได้
อืมกินให้คุ้มอ่ะแบบมันถึงว่า
ให้ครบ ใช่ให้ครบทุกอย่างนะ
คนมากินบุฟเฟ่ต์ก็ต้องกินคุ้มอยู่แล้วป่ะอย่างน้อยก็ต้องเกินหนึ่งอ่ะ
ใช่ ใคร
ไม่ไม่หนึ่งเขาก็สั่งปกติแหละเนาะ
ก็เลือกกินบุฟเฟ่ต์แล้วไงมันก็
ใช่เราก็ต้องจ่ายให้คุ้มไงเพื่อน โอ้โห
มาแล้ว
เฮ้ย นี่นี่นี่ ดูยาโคตรดีอ่ะเนี่ยดูเอ็นที่มึงเต้นเนี่ยที่มึงอยากได้เนี่ย
ชิ้นใหญ่นะอ่ากินได้ไม่เอาแล้ว
เอาป่ะเอาป่ะไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก อืมจานข้างนอกเนี่ยเท่านี้ราคาเท่าไหร่มึงว่าอ่ะถ้าซื้อข้างนอกอ่ะ
หกสิบถ้าเนื้อนะ
อุ้ยเกินนะ
แบบแบบธรรมดาหกสิบพิเศษเจ็ดสิบอะไรเงี้ยก็ว่าไป
อ่ะถึงธรรมดาอย่างน้อยเขาจะมีนี่มาปนผักแต่เนี้ย
อย่างนี้คง
คือเนื้อแบบเต็มจานอ่ะดูดิ นี่นี่ตักให้ดูนี่
คือถ้าใครถ้าใครใส่เนื้อยังไงมองดูก็แบบมองคุ้ม
นี่ ยังไงก็คุ้ม
ยังไงคุ้มถ้าใส่เนื้อนะ
เราใส่เนื้ออยู่แล้ว
ใช่
อืม มื้อเย็นนี้ก็คือไม่ต้องกินอะไรได้แล้วอะ
กู
เอากินอีกเหรอ สายอ้วนเหรอ อี พี หน้าถ้าใครแบบอยากให้ไปไหนอยากให้ไปรีวิวแบบว่าของกินในปทุมแบบร้านไหนอร่อยบอกได้เลยนะว่าเดี๋ยวจะไปอยากให้คนได้รู้นะว่าปทุมก็มีดีนะก็นั่นแหละใครที่ชอบสายบุฟเฟ่ต์นะมาได้นี่ชื่อร้านซีบาร์อยู่ตรงแถวเมืองเอกนะฮะลอง search มาดูก็
แล้วที่อะไร
อีพีนี้ก็ขอบคุณพี่ยักษ์ด้วยนะฮะที่มาเป็นร่วมเป็นแขกรับเชิญนะฮะ
ครับขอบคุณมาก ขอบคุณเอ็มเหมือนกันนะครับนี่โหพามากินเอ็มเลย
ครับ ก็สายบุฟเฟ่ต์ก็เดี๋ยวจะมีพี่ยักษ์ตลอดนะฮะยังไงก็ไม่ลืมนะเพราะเห็นพี่ยักษ์กินแล้วก็เรามีความสุขนะ
ได้ครับ
ก็ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ที่นี่ปทุมธานีด้วยนะฮะก็อย่าลืมติดตาม
อ่า
อี พี หน้านะว่าจะเป็นอะไรแล้ววันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย
กินต่อแล้วนะ
กินดิ